เช้ากาแฟคือเร็วเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวรถมัน อ่ะโดดโดดติ๊กจุกจุกโดดอ่ะชักไปโดด
เอาผู้ใดเก่งผู้ใดเก่ง
เอาเอาไปเพราะว่า เอาไปพ่นสี เลยได้พ่นกลับคืนมาคือเก่าก็เลยเป็นสีบ่แม่น เยี่ยมอ่องปานใด จ้ะ อ่ะเออขึ้นแล้วเก่งมากเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนะ เอากาแฟคืน กาแฟคืนกาแฟคืนถ้าเป็นรถปิกอัพเขาจะว่าขึ้นจะ ไปซื้อน็อตเอารถยังไป เติมเอาไปเติมน้ำมันน้ำเอาไปเติมน้ำมันไว้ แต่นมบ่ค่อยใจเพราะว่าเขากลัวอย่าเอาออกออกเอาไปทิม <laughs> เคยเอาไปน้าใส่รถปิกอัพครั้งหนึ่งแบบบ่ขึ้นอีกเลยบ่บ่กล้าแต่ว่าว่าจะทดลองว่าใส่รถเช้ากาแฟคือเร็วเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวรถมัน อ่ะโดดโดดติ๊กจุกจุกโดดอ่ะชักไปโดด เอาเอาไปเพราะว่า เจอกับยายออกมักมวนไหมจ้าคลิปหน้าจ้า เช้ากาแฟคือเร็วเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวรถมัน อ่ะโดดโดดติ๊กจุกจุกโดดอ่ะชักไปโดด
เอาผู้ใดเก่งผู้ใดเก่ง
เอาเอาไปเพราะว่า ใส่ ก็จะยิงน็อตประตู กลับไปนี่เนาะยิงยิงน็อตเข้าไป โมดิฟายใหม่ใหม่แล้วก็มีเรียบร้อยเนาะจ้ะ ตัดเลยจ้ะเด็กๆขึ้นจะได้บ่เป็นรองเนาะจ้ะ คลิปรถพ่วงใหม่แต่นมก็แค่นี้เด้อจ้ะบ๊ายบายใส่ ก็จะยิงน็อตประตูกลับไปนี่เนาะยิงยิงน็อตเข้าไป โมดิฟายใหม่เพราะว่าเขากลัวอย่าเอาออกออกเอาไปทิม <laughs> เคยเอาไปน้าใส่รถปิกอัพครั้งหนึ่งแบบบ่ขึ้นอีกเลยบ่บ่กล้าแต่ว่าว่าจะทดลองว่าใส่รถเช้ากาแฟคือเร็วเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวรถมัน อ่ะโดดโดดติ๊กจุกจุกโดดอ่ะชักไปโดด
เอาผู้ใดเก่งผู้ใดเก่ง
เอาเอาไปเพราะว่าเพราะว่าเขากลัวอย่าเอาออกออกเอาไปทิม <laughs> เคยเอาไปน้าใส่รถปิกอัพครั้งหนึ่งแบบบ่ขึ้นอีกเลยบ่บ่กล้าแต่ว่าว่าจะทดลองว่าใส่รถคินฮอดเท่าพอเนาะจ้ะก็เลยบ่ขายจ้ะ เลยมาเป็นรถมาเป็นโมดิฟายใหม่เปลี่ยนอย่างเปลี่ยนอย่างใหม่แต่ว่าสีนี่ หลานสาว ไปซื้อน็อตเอารถยังไป เติมเอาไปเติมน้ำมันน้ำเอาไปเติมน้ำมันไว้ แต่นมบ่ค่อยจะ เออขึ้นแล้วเก่งมากเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนะ เอากาแฟคืน กาแฟคืนกาแฟคืนถ้าเป็นรถปิกอัพเขาจะว่าขึ้นจะคินฮอดเท่าพอเนาะจ้ะก็เลยบ่ขายจ้ะ เลยมาเป็นรถมาเป็นโมดิฟายใหม่เปลี่ยนอย่างเปลี่ยนอย่างใหม่แต่ว่าสีนี่ หลานสาว ไปซื้อน็อตเอารถยังไป เติมเอาไปเติมน้ำมันน้ำเอาไปเติมน้ำมันไว้ แต่นมบ่ค่อยจะ ยิงน็อต เวลาเอาของขึ้นก็จะได้บ่ต้อง บ่ต้องหลุดเนาะจ้ะ กล้วยเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวบ่ได้ใส่ผ้ากันเปื้อน อ่ะตะนมตะนมเรียกลูกขึ้นทีจะขึ้นบ่ อ่ะเช้าขึ้นแล้ว คินฮอดเท่าพอเนาะจ้ะก็เลยบ่ขายจ้ะ เลยมาเป็นรถมาเป็นโมดิฟายใหม่เปลี่ยนอย่างเปลี่ยนอย่างใหม่แต่ว่าสีนี่ หลานสาว ไปซื้อน็อตเอารถยังไป เติมเอาไปเติมน้ำมันน้ำเอาไปเติมน้ำมันไว้ แต่นมบ่ค่อยจะหิ้งเนาะ เวลาเอาของขึ้นก็จะได้บ่ต้อง บ่ต้องหลุดเนาะจ้ะ หิ้งเนาะ เวลาเอาของขึ้นก็จะได้บ่ต้อง บ่ต้องหลุดเนาะจ้ะ เฮอรถใหม่เลยโอ้กาแฟก็ชอบ ขนมเฮอรถใหม่จ้ะรถคันนี้พอยี่สิบปีได้ไปมอเตอร์ไซค์คันนี้ น่าจะนานแล้วเนาะไป <laughs> ยายอ่อย ยายอ่อบ่ขายเพราะว่าพวกนี้ก็น่าจะย่านเขาโดดออกบ่กล้าบ่กล้าเสี่ยง เฮาเฮากะเดี๋ยวพามันขี่ออกเฮอรถใหม่เลยโอ้กาแฟก็ชอบ ขนมเฮอรถใหม่จ้ะรถคันนี้พอยี่สิบปีได้ไปมอเตอร์ไซค์คันนี้ น่าจะนานแล้วเนาะ เฮอของใหม่แล้วค่ะ เด็กๆก็เฮอของใหม่จ้า ขนมก็ตัดใหม่เรียบร้อยเนาะจ้ะเคียงตัด ฮะรุ่นนี้ไหม จอดไว้แบบคิดว่าจะแบบเขาขอเขาขอถามซื้อซาก สามพันยายออกบ่ขาดหิ้งเนาะ เวลาเอาของขึ้นก็จะได้บ่ต้อง บ่ต้องหลุดเนาะจ้ะ เพราะว่าเขากลัวอย่าเอาออกออกเอาไปทิม <laughs> เคยเอาไปนะใส่รถปิกอัพครั้งหนึ่งแบบบ่ขึ้นอีกเลยบ่บ่กล้าแต่ว่าว่าจะทดลองว่าใส่รถพวกนี้ก็น่าจะย่านเขาโดดออกบ่กล้าบ่กล้าเสี่ยง เฮาเฮากะเดี๋ยวพามันขี่ออกได้รถพ่วงมาเรียบร้อย มาตัดโมดิฟายใหม่ โดยการ จะมาปูเป็นไม้ ฮะรุ่นนี้ไหม จอดไว้แบบคิดว่าจะแบบเขาขอเขาขอถามซื้อซาก สามพันยายออกบ่ขาดพวกนี้ก็น่าจะย่านเขาโดดออกบ่กล้าบ่กล้าเสี่ยง เฮาเฮากะเดี๋ยวพามันขี่ออกเจอกับยายออกมักมวนไหมจ้าคลิปหน้าจ้าไป <laughs> ยายออกยายออกบ่ขายเพราะว่ากล้วยเดี๋ยวเปลี่ยนยายออกบ่ได้ใส่ผ้ากันเปื้อน อ่ะตะนมตะนมเรียกลูกขึ้นทีจะขึ้นบ่ อ่ะเช้าขึ้นแล้ว ฮะรุ่นนี้ไหม จอดไว้แบบคิดว่าจะแบบเขาขอเขาขอถามซื้อซาก สามพันยายออกบ่ขายเออขึ้นแล้วเก่งมากเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนะ เอากาแฟขึ้น กาแฟขึ้นกาแฟขึ้นถ้าเป็นรถปิกอัพเขาจะว่าขึ้นจะเช้ากาแฟขึ้นเร็วเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวรถมัน อ่ะโดดโดดติ๊กจุกจุกโดดอ่ะชักไปโดด
เก่งผู้ใดเก่ง
เอาเอาไปเพราะว่าเอาไปพ่นสี เลยได้พ่นกลับคืนมาคือเก่าก็เลยเป็นสีบ่แม่น เยี่ยมอ่องปานใด จ้ะ ได้รถพ่วงมาเรียบร้อย มาตัด modify ใหม่ โดยการ จะมาปูเป็นไม้ เฮอรถใหม่เลยโอ้กาแฟก็ชอบ ขนมเฮอรถใหม่จ้ะรถคันนี้พอยี่สิบปีได้ไปมอเตอร์ไซค์คันนี้ น่าจะนานแล้วเนาะกล้วยเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวบ่ได้ใส่ผ้ากันเปื้อน อ่ะตะนมตะนมเรียกลูกขึ้นทีจะขึ้นบอ อ่ะเช้าขึ้นแล้ว ไม่แล้วก็มีเรียบร้อยนะจ๊ะ ตัดเลยจ้ะเด็กๆขึ้นจะได้บ่เป็นรองเนาะจ้ะ คลิปรถพ่วงไม่ตะนมก็แค่นี้เด้อจ้ะบ๊ายบายไม่แล้วก็มีเรียบร้อยนะจ๊ะ ตัดเลยจ้ะเด็กๆขึ้นจะได้บ่เป็นรองเนาะจ้ะ คลิปรถพ่วงไม่ตะนมก็แค่นี้เด้อจ้ะบ๊ายบายอ้อมเล่นเบิ่ง
เบิ่งแต่น้องจะไปซื้อน็อตลูก
นี่เดี๋ยวกัน ได้รถพ่วงมาเรียบร้อย มาตัด modify ใหม่ โดยการ จะมาปูเป็นไม้ กล้วยเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวบ่ได้ใส่ผ้ากันเปื้อน อ่ะตะนมตะนมเรียกลูกขึ้นทีจะขึ้นบอ อ่ะเช้าขึ้นแล้ว เพราะว่าเขากลัวจะเอาออกออกเอาไปทิม <laughs> เคยเอาไปน้าใส่รถปิกอัพครั้งหนึ่งแบบบ่ขึ้นอีกเลยบ่บ่กล้าแต่ว่าว่าจะทดลองว่าใส่รถกล้วยเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวบ่ได้ใส่ผ้ากันเปื้อน อ่ะตะนมตะนมเรียกลูกขึ้นทีจะขึ้นบอ อ่ะเช้าขึ้นแล้ว เพราะว่าเขากลัวจะเอาออกออกเอาไปทิม <laughs> เคยเอาไปน้าใส่รถปิกอัพครั้งหนึ่งแบบบ่ขึ้นอีกเลยบ่บ่กล้าแต่ว่าว่าจะทดลองว่าใส่รถคินฮอดเท่าพอเนาะจ้ะก็เลยบ่ขายจ้ะ เลยมาเป็นรถมาเป็น modify ใหม่เปลี่ยนอย่างเปลี่ยนอย่างใหม่แต่ว่าสีนี่ หลานสาว ฮะรุ่นนี่ไหม จอดไว้แบบคิดว่าจะแบบเขาขอเขาขอถามซื้อซาก สามพันยายออกบ่ขาดเช้ากาแฟคือเร็วเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวรถมัน อ่ะโดดโดดติ๊กจุกจุกโดดอ่ะชักไปโดด
เอาผู้ใดเก่งผู้ใดเก่ง
เอาเอาไปเพราะว่าไม่แล้วก็มีเรียบร้อยนะจ๊ะ ตัดเลยจ้ะเด็กๆขึ้นจะได้บ่เป็นรองเนาะจ้ะ คลิปรถพ่วงไม่แต่นมก็แค่นี้เด้อจ้ะไว้ว่าพวกนี้ก็น่าจะยานเขาโดดออกบ่กล้าบ่กล้าเสี่ยง เฮาเฮากะเดี๋ยวพามันขี่ออกเฮอรถใหม่เลยโอ้กาแฟก็ชอบ ขนมเฮอรถใหม่จ้ะรถคันนี้พอยี่สิบปีได้ไปมอเตอร์ไซค์คันนี้ น่าจะนานแล้วเนาะ ตอนตัดบ่ทันได้ให้เบิ่งจ้ะ ให้เบิ่งตอนเรียบร้อยแล้ว <laughs> กาแฟขึ้นดูกาแฟ กาแฟขึ้นดูรถรถไม่ตานมเนี่ยเปิดดูเปิดหิ้งเนาะ เวลาเอาของขึ้นก็จะได้บ่ต้อง บ่ต้องหลุดเนาะจ้ะ ดูเฉาก๊วยกับกาแฟจะขึ้นบ่ เฉาก๊วยกับบ่ต้องมายุ่งกับยายอ่อเลยเฉาคินฮอดเท่าพอเนาะจ้ะก็เลยบ่ขายจ้ะ เลยมาเป็นรถมาเป็นโมดิฟายใหม่เปลี่ยนอย่างเปลี่ยนอย่างใหม่แต่ว่าสีนี่ หลานสาวไปพ่นสี เลยได้พ่นกลับคืนมาคือเก่าก็เลยเป็นสีบ่แม่น เยี่ยมอ่องปานใด จ้ะ ดูเฉาก๊วยกับกาแฟจะขึ้นบ่ เฉาก๊วยกับบ่ต้องมายุ่งกับยายอ่อเลยเฉาเอาไปพ่นสี เลยได้พ่นกลับคืนมาคือเก่าก็เลยเป็นสีบ่แม่น เยี่ยมอ่องปานใด จ้ะ